สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับนิววันนี้ก็อยู่กันใน Roblox Map Tower Defense Simulator นั่นเองนะครับ หรือชื่อสั้นๆก็คือ ที ดี เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่เช่นเคยนะครับ ก็อัปเดต สองจุดศูนย์ ก็ยังไม่มานะครับ แต่ว่าสิ่งที่อัปเดตมาล่าสุดก็คือ Act สาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Event Tower Tower ตัวใหม่นั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีตัว Event Tower สองตัวนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในชุมชนนะครับ ว่ามันมีตัว Event Tower อยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับ ในอีเวนต์เดียวนะครับ ก็คือ เอ่อเราให้มันโหลดกันดีกว่า ก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Necromancer กับ Jester นั่นเองนะครับ เฮ้ยที่ผมพูดล่วงหน้าไม่ใช่เหรอนะ ขี้เกียจรอให้มันโหลด คือโหลดมาก็นานอยู่แหลง ไม่เห็นตัวตายแล้ว ตัวนึงก็จะเป็น Jester นะครับ อันนี้ตัวมันไม่โหลดเฉยๆนะ คือหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้นะ หน้าตาโหลดเสร็จก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Jester นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Tower ตัวใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Necromancer นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวของ Necromancer เนี่ยจะมาก่อน Jester นะครับ โดยที่ Necromancer มาในช่วง Act สอง นะครับ Jester มาในช่วง Act สาม นะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกวิธีการเอา Necromancer ไปแล้วนะครับ ทั้ง Necromancer กับ Jester นะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วแหละ ส่วนวิธีได้ก็วิธีได้ Necromancer ก็คือเราต้องใช้ gem ซื้อครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งการที่จะได้ การที่จะได้ gem เนี่ยก็จากการเล่นโหมดที่มีชื่อว่า Hardcore นั่นเองนะครับ ก็อย่าสงสัยนะว่าทำไมถึงมีคนอยู่ในเซิร์ฟนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในเซิร์ฟปกตินะครับ เซิร์ฟคนน้อย เนื่องจากว่าเซิร์ฟวีเพื่อนผมก็หมดแล้ว มันหมดอยู่นะครับ นี่ครับโหมด Hardcore นะครับ ซึ่งก็จะได้จากการเล่นโหมด Hardcore เท่านั้นนะครับ ส่วนต่อมา Jester ก็วิธีได้ Jester เนี่ยก็คือการชนะโหมด Act สาม นั่นเองนะครับ ในอีเวนต์นั่นเอง พอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ค้าง นี่มันก็จะมีรูปปั้นสองอันตรงนี้นะครับ พอเดินปุ๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Act หนึ่ง กับ Act สอง นะครับ ซึ่ง Act หนึ่งเนี่ยผมเคยเล่นให้ดูไปแล้วนะครับ แต่ Act สอง ก็ยังนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เล่น Act สอง ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวตัว Tower ให้ดูก่อนนะครับ ตัว Event Tower นะครับ ตัวมาใหม่ พอเรามาเข้าตรงนี้ปุ๊บ อืม เข้ามาปุ๊บข้างหน้าก็จะเป็น Act สาม เลยนะครับ เดินไปใกล้ๆ นี่นะครับ Act สาม ซึ่งบอสก็จริงๆมันก็ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้หรอก ถ้าบอสที่ผมเคยไปเจอใน พอเข้าไปเล่นเนี่ยก็มันเป็นมืออ่ะ <laughs> มันมือตัวมือลอยได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ยู จี ซี อันใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็น Mask of Symphony Necromancer's Tome แล้วก็ Eclipse Crown นั่นเองนะครับ จริงๆมันมีอีกอันนึงนะ มันชื่อว่า Narrator's Top Hat นะครับ แต่ว่ามันหมดไปก่อนแล้ว <coughs> ซึ่งจริงๆเนื้อหาหลักๆแล้วก็คือการรีวิวตัว Tower ตัว Event Tower สองตัวนะครับ ก็คือ ตัวของ Necromancer กับ Jester นี่นะครับ แต่ผมจะรีวิว Necromancer ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า Necromancer เนี่ยมาก่อนนะครับ โดยที่เรามาดู stat stat เริ่มต้นของ Necromancer ก่อนดีกว่านะครับ ก็ในการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ระยะ สิบหก ดาเมจเริ่มต้นอยู่ที่ แปด แต่ว่าข้อเสียก็คือวางได้แค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อเสียที่ ค่อนข้างจะแย่พอสมควรนะครับ ส่วนค่าวางก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แถม Necromancer เนี่ยเปิดมาเนี่ยก็สามารถยิงตัวบินก็ได้ แล้วก็ยิงตัว Hidden ก็ได้เหมือนกันนะครับ Hidden ก็คือตัวล่องหนนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา Necromancer เนี่ยแหละเอาไปเล่นเนี่ยแหละครับ เอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูด้วยว่า stat แล้วก็หน้าตามันเป็นไงบ้างนะครับ แต่ละขั้นของมัน เดี๋ยวเราผมจัดเซตก่อน อย่างแรกฟาร์มนะครับ รอบนี้ฟาร์มเป็น skin Graveyard นั่นเองนะครับ ได้จากกล่อง skin ฮาโลวีนนะ กล่องหนึ่งก็ราคา สี่พัน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู skin ก่อนดีกว่าว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเลย ก็ ประมาณ สิบกว่า skin เลยนะครับ ก็สิบสองอ่ะสิบสองละ นับละสิบสอง skin นะครับ ก็จะมี minigun อยู่สอง skin ด้วยแหละ ก็จะเป็นของ Pumpkin กับ Ghost นั่นเองนะครับ มีสอง skin ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ต่อไป ตัวต่อไปก็จะเป็น Scout นะครับ รอบนี้ Scout ก็ skin Masquerade นะครับ ก็ได้จากการทำ season pass นั่นแหละครับ ต่อมาก็จะเป็น ดี เจ นะครับ ดี เจ Booth รอบนี้ก็ skin Masquerade เหมือนกัน นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็น skin แรกของผมด้วยแหละ skin ดี เจ skin แรกของผมนะครับที่มี ต่อมาก็จะเป็น Commander นะครับ skin Lifeguard จากช่วง season pass ที่มีชื่อว่า End of Summer นี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย Necromancer นี่ก็เซตก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง let's go โอเคทำการสุ่มดาบมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเริ่มหมุนโบเตนทันที แล้วก็รอก่อนนะครับเนื่องจากว่า เขาได้ปรับระบบใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจัดระบบด่านเนี่ย พอเราโหวตหมดปุ๊บเราก็ยังไม่ได้ตังค์นะครับ ต้องรอให้ ผลโหวตมันโหวตเสร็จก่อนนะครับ พอเราโหวตโหวตเสร็จปุ๊บมันก็จะนับถอยหลังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะให้ตังค์มานั่นเอง อ่าเดี๋ยวตังมาแล้วก็วางทำการวาง scout ตรงนี้เลยครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ตรง นี้ตัวหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับว่าราคา การวางของ Necromancer อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเก็บตังค์ ต้องเก็บตังค์ฟาร์มก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา skin Masquerade ดี เจ นั่นเองนะครับ ถือว่า เอ้ยไม่ดิไม่ใช่ Masquerade ดี เจ สิ Masquerade Scout เออผิดตัว ถือว่าเป็น skin แบบใหม่นะครับ ที่ถือว่าเท่พอสมควรเลย อารมณ์เหมือนหน้ากากอีกานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแอนิเมชัน scout ดัง อืม เห็นเขาบอกว่าเขาได้เรียนแอนิเมชัน ทำให้พวกซอมบี้เนี่ยมันเดิน smooth ขึ้นนะครับให้ผมจำได้ อันนี้ว่าก็ชิวๆไปนะครับ ไม่ต้อง มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก การอัพ scout ให้เป็นเวลหนึ่ง มาฟาร์มเพิ่ม มา wave ห้าอย่างรวดเร็วนะครับ วางสิ อืม อืมตักไม่ทัน อืม โอ้ ฟักทองจริงๆผมไม่ต้องเก็บหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บฟักทองครบแล้วนะครับ ทั้งหมดตอนนี้ก็มี ห้าพันสองร้อย นะครับ ก็ทั้งหมด rank ก็ประมาณ สิบหก rank เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย มันเยอะมากๆเลยจริงๆนะ แถมกว่าจะได้ฟักทองแต่ละครั้งนี่ก็ ยากด้วยนะครับ คือมันต้องไปเล่นไอ้นี่แทนนะ ต้องไปเล่น เอ็กซ์ สอง แทนนะ เพราะว่า เอ็กซ์ สอง มันจะให้ ฟักทองเยอะมากเลยครับ ใครจำได้ก็ประมาณ สามร้อย น่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ ต่อครั้งแหละครับ ก็ได้เยอะพอสมควรเลย ในเว็บเก้านะครับ เอาจริงๆ Necromancer มันก็มีระยะพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งระยะพิเศษนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเกิด Necromancer เนี่ยได้ทำการโจมตีเนี่ย ครบตามที่จำนวนที่มันบอกเนี่ยก็ทำการเสก หลุมศพขึ้นมานะครับโดยที่หลุมศพนี้เนี่ยก็จะเป็นการ เสกกระดูกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพวก skeleton นั่นเองนะครับ มันคือมันทำการพอถ้าเกิดแบบว่า สะสม damage ครบเสร็จปุ๊บ มันก็ทำการ summon เป็นหลุมศพมาก่อน แล้วก็ จะมี skill ให้กดนะครับ พอกดปุ๊บ มันก็จะทำการ summon กระดูกขึ้นมานั่นเองนะครับ อืม อืม ยิงเข้าไป นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัววาง Necromancer นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาของ Necromancer แบบจริงๆนั่นเองนะครับ ไม้กระทาก็เป็นหัวกะโหลกนะครับ มีเขาด้วย นี่นะครับ มันก็จะมีหลอดเครื่องตรงนี้นะครับ ก็เต็มประมาณ สามสิบ นะครับ ถ้าเกิด Necromancer เนี่ย ทำ damage ได้ทำ damage ครบ สามสิบ เมื่อไหร่เนี่ยก็ทำการเสกกระดูกขึ้น ไม่ไม่เดี๋ยวเสกหลุมศพขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมี skill ให้กดด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้ผมปรับเป็นตัว G ขอเปลี่ยนคีย์บินแป๊บหนึ่ง ขอไปเป็น automatic เลย อืม แล้วก็นี่ที่ผม เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าวเฮ้ย ตรงนี้หายไปเฉยเลย จำได้ว่า ปกติเขาจะบอกบอกว่าบอกว่าตัวไหนมองเห็น hidden ตัวไหนยิงตัวบินได้แล้วก็ตัวไหนที่มันในนี่ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่เขาออกไปหรือเปล่าเนี่ย ช่างมันเถอะ ก็ขั้นแรกของ Necromancer ก็ใช้ตังเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เพิ่ม damage จากปกติแปดเป็นสิบนะครับ แล้วก็ ปกติเวลา Necromancer ยิงเนี่ยมันก็จะยิงแบบว่า damage ทะลุนะครับ อารมณ์เหมือนกับ Archer เนี่ยครับ ปกติตอนแรกมันก็ยิงได้สองตัว อันนี้ยิงเป็นสามตัวนะครับ อืม ขั้นที่สองก็ใช้ตังสองพันนะครับ ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีจาก หนึ่งจุดห้า เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ spawn เวลา spawn แต่ละครั้งเนี่ยก็ ปกติเนี่ยเวลา Necromancer จะเสก เอ่อหลุมศพขึ้นมาเนี่ยปกติจะเป็นสองนะครับ อันนี้เพิ่มเป็นสาม แล้วก็ มีโอกาสที่จะ spawn เป็น Sword Skeleton นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น skeleton แบบว่า ถือดาบนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ ตายไปก่อนซะละ อือหืออือหือ เนี่ยแหละมันก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ เพราะว่า Necromancer มันก็ไม่ได้โกงอะไรมากหรอก เอาจริงๆนะ คดีคดีสามก็ใช้ตังค์หนึ่งหมื่นเลยนะครับ ก็ เพิ่มระยะนะครับจากสิบหกไปสิบแปด แล้วก็เพิ่ม damage จากสิบเป็นยี่สิบห้า แล้วก็เป็นหลุมศพนะครับ ให้เลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสอง แล้วก็มีโอกาสที่จะ spawn เป็น Giant Skeleton นั่นเองนะครับ แล้วก็ spawn มีโอกาสที่จะ spawn Skeleton Knight นั่นเองนะครับ ก็เป็น skeleton อัศวินนั่นเอง ไปขั้นที่สี่ก็ประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวผมวางแมส วางดีเจดีกว่านะครับ จะได้เพิ่มระยะแล้วก็ลดราคา นี่นะครับหน้าตาของ Masquerade ดี เจ นะครับ เท่มากเลย ก็คือเหมือนเป็น conductor นะครับ conductor ที่ผมแปลได้ก็น่าจะเป็นแบบว่า ผู้นำบรรเลงดนตรีนั่นเองนะครับ นี่ขั้นสี่ เดี๋ยวรอดูอัปตันเลยผมชอบมาก ส่วนเพลงที่ใช้ก็เป็นล็อบหน้าล็อบบี้ของอีเวนต์ฮาโลวีนสองพันยี่สิบนะครับ เพลงที่เอาไว้หลอกหลอนผู้เล่นที่ดีคนเก่าผู้เล่นเก่าดีๆนั่นเอง มาใส่กระดูกเลย อืมนี่นะ Giant Skeleton เดินชนไปนี่ เออ มาดูอัปตันนะครับ นี่นะเท่มาก พี่เกคือแบบ เล่นน้ำมันเลย ปกติอัปตันของ Necromancer ก็ใช้สามหมื่นนะครับ อันนี้ โดยลดราคาก็กลายเป็นสองหมื่นสี่นะครับ เดี๋ยวจะอัปตันให้ดูทีหลังนะครับ เดี๋ยววาง commander สักครู่ อืม อืม โอเค ตอนนี้เวลที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อืม อ่ะ ก็สองหมื่นสี่ก็ถ้าเกิดจะอัพเนี่ยก็ จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ จาก ศูนย์จุดแปดหก เป็น ศูนย์จุดสองหก ก็เพราะว่ามันโดน commander นะครับ แล้วก็ unlock unlock เป็นหลุมศพเลเวลสามนะครับ ก็มีสีจะ summon Executioner Skeleton แล้วก็ Halo Guard แล้วก็จะมี Steel Soul ก็คือเป็นท่าในการโจมตีนะครับ ปกติมันเป็นการยิง ยิงใช่ไหมครับ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นการเป็นแสงเลเซอร์แทนนะครับ แก Steal Soul นั่นเองนะครับ ก็คือขโมยวิญญาณ แล้วก็ มีการเพิ่ม เวลาทุกครั้งเวลากระดูกเวลา Necromancer summon กระดูกเนี่ยก็จะมีการ ทำ damage เป็นสายฟ้านะครับ ก็ทำ damage เจ็ดสิบห้านั่นเอง โอเค ก่อนหน้านี้ต้องขอไปนะครับผู้ชมก่อนหน้านี้ผมไปเข้าน้ำมา โอเค ตอนนี้ตังสามหมื่นสี่นะครับ การอัปเกรดนะครับ นี่นะครับ หน้าตาอัปตันของ Necromancer นั่นเองครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าตาตัวเองรู้สึกว่าจะ กลายเป็นผู้ใช้ศาสตร์มืด เต็มตัวแล้วแหละ ครึ่งหน้าแทบครึ่งหนึ่งของตัวเองกลายเป็นกระดูกนะครับ แถมหนังสือตัวเองก็เปิดรัวๆนะครับ เดี๋ยวนะอัพฟาร์มให้ตันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเว็บต่อไปเดี๋ยวผมจะทำทำการลอง summon กระดูกให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง skip ไปเลยดีกว่า อ่ะ summon นี่นะครับ Executioner Skeleton อันนี้ยังแค่ตัวเดียวอยู่นะครับ อืมปาขวานไป แล้วก็มีเป็นฮาโลกาด้วยนะครับ แต่ว่าตายไปแล้ว เย่จริง อ่ะสเกลให้ตันหน่อยดีกว่า ได้เป็น damage เสริมให้ Necromancer โอ้เรียบร้อย เออ ตายเลย ข้อดีของไอ้เจ้า Executioner Skeleton นะก็คือเลือดเยอะนะครับ มันเลือดเยอะที่สุดเลยนะครับ เลือดประมาณ สามพัน เลยนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ มัน เวลาจะตีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ ครั้งละประมาณสี่วินะครับ จริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็น ถ้าคุณผู้ชมเห็นหลุมศพยังเป็นขั้นนี้อยู่เนี่ยอย่าเพิ่งกด summon นะครับ นี่เราให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นงี้ปุ๊บแล้วทำการ summon เลยนะครับ นี่ อือหือเป็นไงล่ะ โอ้โห ตายซะแล้ว น่าแล้วปาขวานใส่เออ ปาขวาน อือหือชนยังไม่ตาย เออเฮือตายก่อนแล้ว ตายของจริงแล้วรอบนี้ ยังไงอันนี้ก็ยังแค่ตัวเดียวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำการวางเพิ่มนะครับ มาอะไรตัวหนึ่ง Necromancer อืม กำบับไปก่อนนะครับ summon กระดูก อืม นี่ปกติมันก็มีสายฟ้ามาด้วยนะครับ รอบนี้ไม่มีฮาโลกาเนี่ย โอ้โห รอด โอ้โห โอ้โห กระดูก เวรกรรม summon กระดูก เอออืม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 โอ้โห skip เลยดีกว่าอย่างนี้ Executioner มันไอ้นี่ไปก่อนนะ นั่นแหละได้ปลาขวาน จะได้ปลาขวานไปนะครับ จะได้ทำ damage ไปด้วย อืมเออเออเออเรียบร้อยหือ ตายแล้วแอะ ทำการ summon กระดูก อืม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  ได้ Executioner มาอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหตายกัน เพิ่งได้จะ summon ตายก่อนซะแล้ว เฮ้อเย่จริง ไอ้จริงข้อเสียหลักๆเลยนะครับของ ไอตัว Executioner ไม่ใช่แค่ Executioner สิไอพวกตัวกระดูกพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดคือมันโดนเบรกเกอร์ชนเนี่ย คือนัดเดียวนัดเดียวคือตายเลยนะครับ อืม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  รอบนี้มี Executioner ฮะ โอ้โหชนเข้าไป บ๊อบอีก อัปเกรด โอเคตอนนี้ก็วางครบแล้วนะครับ ไม่ตัวหนึ่งก็ไม่สามารถวางได้แล้วนะครับสำหรับเอ่อตัวของ Necromancer นะครับ ถือว่านี่จะเป็นข้อเสียหลักๆนะครับสำหรับตัวของ Necromancer นั่นเอง เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราทำการอัพ ทำการวาง Golden Skull ให้หมดนะครับ นี่ก็เวลสามห้าเว็บนี้ก็มีแต่เบรกเกอร์นะครับ ทำมันกระดูก ตูมตูตูตูมตูม อือหือไม่ได้เลยสักตัว ไม่ได้ Executioner นะครับ เหตุที่ต้องมี Executioner Skeleton มาด้วยนะเนื่องจากว่ามันเป็นตัว damage หลักนะครับแล้วก็เป็นตัวแท้งด้วย เลือดมันเยอะที่สุดแล้วนะครับ เลือดเยอะกว่าไอ้เจ้า Military Base กับเอ่อ F Camp อีกนะครับจริงๆต่อมันกระดูก Executioner มาแล้วอืมนี่ ปาขวาน อืมเรียบร้อย อืมนั่นแหละปาขวานใส่ ฮะ อ้าว โอ้โห คืออย่างนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะทำไมปกติกระดูกมันไม่ทำอย่างนี้สิ อันนี้น่าจะเป็นบั๊กนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดซอมบี้ ถ้าเกิดไอตัวนี้มันไม่ตายเนี่ย มันก็ทำการเดินกลับ มันก็จะเดินไปนะครับ เดิน โอเคผมน่าจะ get แล้ว ก็คือถ้าเกิด อันนั้นก็คือถ้าเกิดไอ้พวกกระดูกพวกนี้มันไปชนกับฐานเนี่ย ไอ้ฐานหน้าทางเข้าของซอมบี้เนี่ยมันก็จะเดินกลับมานะครับ เดิน เดินกลับมาไม่พอมันเดินกลับไปเข้าฐานตัวเองด้วย แต่ว่าทำ damage ไหมไม่ทำ damage นะครับ ถือว่าเป็น bug ที่ค่อนข้างจะแปลกอยู่สมควรเลย อืม การ summon skeleton ขึ้นมา อืม โอ้โห Executioner ทั้งสองตัว โอ้โห ตายหมดเลย เสียดายของอีกแล้ว เออ ไม่เป็นไรโชคดีนะครับ ที่ Necromancer มันเสกกระดูกได้เรื่อยๆนะครับ มันก็มี limit ด้วยนะครับจริงๆเนี่ย ก็คือมันมีจำกัดนะครับ มันก็ summon หลุมศพได้แค่สาม สามตัวต่อครั้งนะครับ ได้ไม่ใช่เด็กได้แค่สามหลุมศพต่อตัวนะครับ มาสเกลให้เยอะๆไปเลย เพราะยังไง Necromancer ตัวเดียวมันก็ ทั้งเกมมันหยุดยืนทั้งเกมมันก็ไม่ไหวแล้วครับ skip ไปเลยดีกว่า การขายฟาร์มนะครับ อืม ขาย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  ขาย อ่า Molten Boss มาแล้วนะครับ เราจะมามากระเทิบก่อนแล้วก็ summon กระดูก ไปเลย โอ้ยได้ Executioner ทั้งสองตัวปาขวานโชว์หน่อย เอ้ย ปาขวานโชว์ไปแล้ว แล้วก็ชน Molten Boss เลย อือหือ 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 ชน โอ้โห ชน ถือว่าทำ damage ได้ ดีพอสมควรนะครับ ก็ปาขวานตอนครั้งหนึ่งก็ห้าสิบ damage เลยนะครับ นี่ summon summon ไป เออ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  ชนไป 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 ยิงรัวๆ ยิงรัวๆ แต่ก็เสีย Necromancer ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดทำการ summon ไป หลุมศพไปแล้วเนี่ย ซอมไอพวก skeleton นะมันก็จะไม่เดินหันหลังกลับไป โจมตีพวก เอ่อ พวกซอมบี้ที่เดินผ่านนะครับ นี่ยังไงเห็นไหม เนี่ย มันก็จะเดินตรงอย่างนี้ไปเลยนะครับ เอ๊ะ อ้าว อ้าว เดินกลับมาเฉยเลย อ๋อ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็ เวลาทั้งหมดที่ผมใช้ไปก็ ยี่สิบ นาทีกับอีก ยี่สิบเอ็ด วินะครับ เอาจริงแล้วผมก็ยังไม่ได้รีวิวแบบ สมบูรณ์หรอกสำหรับตัวของ Necromancer นะครับ แต่ผลสรุปก็ถามว่ามันดีไหมถือว่าดีพอสมควรนะครับ ซึ่งมันจริงๆมันเป็นตัว support ซะมากกว่านะครับ ก็ เอาจริงถ้าเกิดเอาไปเล่น ถ้าจะเอาไปเล่นโหมดฟอร์เล่น หรือจะเอาไปเล่นไอ้สามเกมโหมด special หลักๆ ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ ต้องต้องใช้ให้เป็นแบบว่าให้มันคุ้มๆหน่อยนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม หรือถ้าเกิดให้คนอื่นดูเนี่ยก็สามารถกดแชร์ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพูดน้อยๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า เกมโหมดใหม่ยังไม่มานะครับ ก็ผมยังไม่รีวิวนะ ช่วงนี้ก็รีวิว tower ไปก่อนนะครับ ผมอาจจะพูดน้อยๆหน่อยนะครับสำหรับเรื่องการรีวิว tower นะครับ เนื่องจากว่าผมก็ มีอะไรที่ต้องสนใจเยอะพอสมควรเลย ช่วงนี้ผมก็ยังยังติดไอ้นี่อยู่เรื่อง ที ดี Tower Defense Simulator Legacy นะครับ โอเค เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย